ตกตอนตอนตอนแลงตอนเย็นเลยฝัน ปู่ทวดมาหาปู่ทวดมาหา
เดี๋ยวเด้อ มื้อนั่นนี่ที่ข่อยถ่ายคลิปเจ้าไอ้ที่ว่าเหล็กถูกยิงไข้ขาเตียงกันนะ
แม่น
อืม
ไอ้คืนนั้นเจ้าฝันปอปู่ทวดมาหา
ว่าปู่ทวดมาหาคืนนั่นแหละตกลงแลงมากก็เลยฝันเห็นหลวงปู่เพิ่นมาหา
โอ้
เพิ่นมาหาในในฝัน
อืม
สาธุสาธุสาธุ
บัดที่นี่ถามแน่พอนะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
หนุ่มอาร์มมาวินเอ่อแล้วก็
สวัสดีพ่อนาค
น้องแพ็คแล้วก็ป้าต่อยครับ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
พ่อทองแหลรายงานตัว
พ่อทองแหล่ด้วยนะ
ครับ
ครับ
คะ
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว
ครับผม ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีเอฟซี
ผม
ทุกๆ
สวัสดี
ก็
ท่านค่ะ
พ่อนาคสวัสดีพ่อทองแหล่แล้วก็
ขอ
เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ คือทำไมเห็นพ่อนาฏอยู่นะตรงนี้กับพ่อทองแหล่
อืม
คือพ่อทองแหล่กับทางทีมงานพวกผมเนี่ย พ่อทองแหล่กำลังจะแต่งตัวไปถ่ายคลิปกับพวกผมที่ สถานที่อื่นๆแต่วันนี้
อืม
พ่อนาฏ มาหาผมด่วนกระทันหันด่วนจีไปรษณีย์จ๋า
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ผมก็เลยว่าเอ้าพ่อนาฏ บอกไปเลยนาฏไปนาฏเป็นยังเจ้าคือได้มาหาผมเป็นกระทันหันครับ
มามาอย่างฝ่าวดอก
ผมกำลังเตรียมตัวไปถ่ายคลิปกัน
มา มาแบบว่า <coughs> ในคืนนั้นน่ะถ่ายคลิปมื้อนั้นน่ะตกตอนตอนตอนแลงตอนเย็นเลยฝัน ปู่ทวดมาหา
เดี๋ยวเด้อ มื้อนั่นนี่ที่ข่อยถ่ายคลิปเจ้าที่ว่าเหล็กถูกยิงไข้ขาเตียงกันนะ
แม่น
อืม
ไอ้คืนนั้นเจ้าฝันปอปู่ทวดมาหา
ว่าปู่ทวดมาหาคืนนั้นแหละ
ท่านผู้ชม
โอ้
อืม
โอ้ขนลุกเลยพ่อ
ปู่ทวดมาหา
อืม
เพราะว่าตอนตอนที่เพิ่นฝันเลข
ปู่ทวดมา
ได้เลขหัวไผ่นั่นเพิ่นบ่ทันได้ได้เลขจากหลวงปู่ทวด
อืม
บ่ทันได้เลขจากหลวงปู่ทวดช่วงนั้น
อื
อืม
ม
ตกแรงมากเจ้าเจ้าได้ฝันเห็นหลวงปู่
ตกแรง ตกลงแลงมากก็เลยฝันเห็นหลวงปู่เพิ่นมาหา
โอ้
เพิ่นมาหาในในฝัน
อืม
สาธุสาธุสาธุ
บัดที่นี่ถามแน่พอนาฏ ลักษณะที่เพิ่นมาหาเจ้าเนี่ย มาในรูปแบบใดครับ
มาแบบ เพิ่นได้เว้าอยู่สองสามความอยู่
อืม
เพิ่นว่า <coughs> เลขงวดนี้ มันสิบ่มีเก้าซะบ่ทิศ
อื
เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
มโอ้ทิศดิ
อืม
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 มีเก่าอะติ
อืม
ถ้าว่าถ้าแปลเป็นภาษาอีสานเพิ่นเคยบอกทรงนี้
อืม
อืม
อ๋อ
มันสิบ่มีเก้าซะบ่แล้วเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดครับผมคือจั่ง
มันสิบ่มีเก่า
ผมบ่ฝันบ่หยังบาดนี้เที่ยวนี้มามาเล่นนำเลาว่า
อืม
อืม
มาเล่นนำมีเก้าแท้
อืม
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 ๆเก้าหยังหั้นนี่ เพิ่นว่าเก้าสามสี่
โอ้เก้าสาม
ฮะ
เก้า
สี่
เก้าสาม
สาม
ที่บาม
สี่
สี่
นั่นล่ะเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
ห่วย
เก้าสามสี่ โอ้ท่านผู้ชม
แต่สิเข้าบ่เข้าเรื่องของเพิ่น
เก้าสามสี่
บัดที่นี่ถ้าว่าปู่ทวดเขามาหาให้เลขเก้าสามสี่ที่คุยกันกับพ่อนัดเนาะ
อืม
แล้วแล้วที่ผมถ่ายเป็นคลิปแรกนี่คือเลขอีหยังที่ว่าหลวงฝันบ่
เลขฝัน
เลขอันดับฝันด้วยกันแต่ว่าบ่เป็นปู่ทวด
อันนั้นบ่แม่นปู่ทวดตัวนั้นเป็นฝันในในฝันเห็นหัวยิงไข่เป็นถุงถุง
โอ้
ว่างว่างเต็มอยู่ที่นอนอยู่แต่ว่า
ที่พ่อนาเป็นเป็นตีเลขเนาะ
เออที่เพิ่นตีเป็นเลขเพิ่นฝันเห็นหัวยิงไข่
ตีเป็นเลข
ตั้งตั้งอยู่เทิงเตียงนะ
ตอนเห็น เออฝันเห็นของไข่ในถุง
ว่างกองโจโกอยู่
เออหัวยิงไข่สี่ถุงบ่พ่อนาที่
โอ้มันแปล
ฝัน
มันแปลเจ็ดแปดถุงหมดแล้วหัวยิงไข่
อืม
อ๋อ
ใส่ถุงพลาสติก
อืม
ตัดเขาตัดอย่างดีเขาใช้ถุงไว้เป็นมัดห่อไผ่ห่อมันอยู่
อืม
บันก็เลยว่าว่างอยู่พื้นมันก็สิบ่เป็นแปดไปจั่งซั้นบ่ซั่นเด้
อืม
ในฝันในคืนฝันแจ้งมามาตีเอา
อ่า
มันหลายหลายถุงหลายห่อเตียงก็สิบ่เป็นสี่ไปจั่งซั้นบ่
อืม
มันมีสี่ขาเนาะเตียงเนาะ
แม่น
บานก็ถุงก็สิไปเป็นถุงก็สิเป็นศูนย์
อ่า
บ่เป็นศูนย์ก็สิเป็นหนึ่งไปซั่นตั่วเรียงมันไปจั่งซั้นซั่นตั่ว
อืม อันนี้คือความฝันคลิปคลิปแรกที่เราไปถ่าย
คลิปแรก
แม่นค่ะ
แม่น
นะครับแต่ว่าล่าสุดนี่ที่เนี่ยเดี๋ยวนี้นี่ผมกำลังยังอึ้งอยู่เลยผมกำลังจะไปถ่ายคลิปแบบนี้อันนี้จู่ๆนี่พอน่าขี่รถมาหาเฮาแหม
แม่นอยู่โอ้
มาหอดเฮียนหอดหม่องหอดบอลเลยพอ
แม่นกำลัง
คันมาซากว่านี้บ่ทันเฮา
บ่ทันอืม
เป็นหยังคือวางซั่นหรอพอพอต้องเบิ่งจากลักษณะพอต้องได้แต่งตัว
พี่หวายข่อยผู้เจ้าอยากหัวตัว
แต่งตัวกำลังสิไป
อืม
ฟ้าวมาจังเลยฮึข่อยเลยบ่ได้ไปจ้อย
เออ
อืมเจ้ามาให้โชคให้ลาภเพิ่นดันลัดไว้ก่อนต้นเนาะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ายังดีจังบ่ได้คาราคาซังจาก เอฟ ซี เพราะว่า
ครับ
ถ้าเพิ่นฝันแล้วถ้าบ่บอกให้ฟังเดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่ฮู้
ถูกต้องครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจังเดี๋ยวเพิ่นสิมาว่าก็คือเลขออกแล้วจังมาบอกทีหลัง
อืม จั่งมาเว้าทีหลัง
นะครับ
แม่นแม่น
อืม
ถือว่าพอนัดมาบอกทีดีแล้วครับ
แม่น
มาทันเวลาพอดี
ทันเวลาพอดีก็คือตอนตอนคุยกับปู่ทวดนี่พอนัดลักษณะที่พอคุยเนี่ยพี่พอนัดแปลเนี่ยแปลเป็นแปลเป็นอีสานมั้เพิ่นคุยภาษาไทยบ่เรื่องไหน
เพิ่นคุยภาษา <coughs> ภาษาอีสาน
อีสานนั่นน่ะ
อีสาน
อุ้ยอีสานแบบไทย
ภาษาคนอีสาน
หลวงหลวงปู่ทวดเพิ่นเป็นคนใต้เด้เพิ่นเว้าภาษาอีสานได้บ่พ่อนา
คนใต้แต่ว่าตอนคุยกันเพิ่นคุยภาษาอีสาน
โอ
เพิ่
้
บ่สิมีเก้า
นโอ้ยผู้เพิ่นมีอิทธิฤทธิ์เนาะ
บ่ บ่มันสิมีเก้าซะบ่เพิ่นนะเพิ่นว่า
เพิ่นหงสีเลย
เพิ่นบอกจั่งซี้
แต่ว่าแต่ว่าหลวงปู่เพิ่นนำเก่าอยู่แล้ว
ถูกต้อง
อืมแม่นแม่นหลวงปู่เก่า
นำเก่าอยู่แล้ว อืม
อืมลักษณะสีนี่ที่ท่านผู้ชมเห็นพอนานี่เพิ่นไม่ได้รับเลยครับ
หึ
เพิ่น
มึนมึนตาไหม
มืดตาอยู่นะครับ
<laughs> ไปเรียน
แต่ว่าเพิ่นตื่นแล้วบัดเนาะ
เออ
เออ
ตื่นแล้วแต่ว่าเพิ่นเพิ่นส่งนี่เนาะ
ตื่นแล้ว เออทรงนี้
เพียงแต่ว่าคือคือเพิ่นมืดไหม
บัดที่นี่
อืม
พ่อนาคเรามืด
ให้เคลียร์ประเด็นในเด้อ
ว่า
พอนาดเขาเห็นทรงผมแบบเนี้ยเขาสิไล่ให้ข่อยพาเจ้าไปตัดผมเด้
อืม
อืม
ตัดแล้วแฮ่งบ่เป็นตาเบิ่งเลย
นี่ไอ้คือว่าจังซั่น
ผมหัวมันบ่เรียบหัวมันเป็นบุบๆบิบๆเหมือนตัดแล้ว
เอาหัวกับบ่เลียดจักคนเดียวล่ะคือจังไดเนาะคือเพิ่นได้
บ่พ่อ ถ้าอยากให้คนหัวเรียบต้องไปหาแม่อีหลอก
อืม
หมุมหลาไม่รู้น้องไม่รอซื้อซื้อเรียบบ่
คือเรียบ
คือเรียบ
เจ้าก็ได้
แม่นเราอยู่กรุงเทพเราโดนๆเรามาเที่ยหนึ่ง
เฮ้ยแต่ว่าเจ้าว่ามันบ่เนี่ยในคุมสมัยคุมือนี่หมอเพิ่นทันสมัยมองใดบ่เรียบทางได้
โอ้โห
เออแต่ว่าถ้าผมชมเบิงเบิงเบิงอีเรื่องเนี่ยอันนี้กับพอนาเพิ่นเกิดมากกับด่วนกับท่านหันเนาะ
ตายไป
แม่น
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมาเนี่ย คือกันกับพอต้องเรียนอ่ะ
เอาคือพี่กับน้อง
ห่วยแม่นบ่
อืม
ว่ามันพี่กับน้องเด้นี่
คือว่าได้ซั่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งกันได้บ่เนี่ย
แม่นบ่เอามาเบิ่งกันคักๆกันน่ะเฮา
อืม
คือว่าอย่างนี้มันคือเบิ่งดีๆคือคนให้ท่านผู้ชมเบิ่งทั่วโลกนี่นี่เป็นล้านสองสามล้าน
มันดีๆติ โอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เด้
บ่นคนน้อยๆเบิ่งได้ติ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหนาแปะกันมั้งน่ะ
หืม
กินกันก่อนเอาอันนี้ไหนมั้งน่ะ
แม่นเลย
คือกันว่าแน่ใจกล่องมั้งน่ะไม่
เป็นไง เป็นไง
ฝาแฝดเลยมันนี่
อืม
แฝดคนละฝา
ปัน ปันผาแฝดบ่
อืมแฝดคนละหม้อ
สมมุติว่า พี่พี่พี่น้องมาพ้อกันบ่ ลองลองพี่น้องพ้อกันได้ไหมกันนะคิดฮอดกันอย่างคักเฮา
อืม
อ่ะหนึ่งสองสาม
แล้วกัน โอ้โอ้อยู่ดีสบายติน้อง
อยู่ดีสำบายอยู่
โอ้ไปได้อยู่ทางพุ่น
โอ้ก็
ได้ยินข่าวว่าปลูกบักนาวเลยเนาะ
ปลูกของหลายแนวหลายอย่างอยู่
นี่โอ้บักนาวปลูกเด็ดก็ไม่ดีที่เขาว่าด้วยละแปดบาทพุ่น
เดี๋ยวนี้มันกำลังมีราคาบักนาว
โอ้
เออ
ปลูกจังไรครับ
โอ้หลายหลายอยู่แนว
อืม
จนว่าหนน้ำ
แต่ท่านผู้ชม
เอา
อันนี้พี่กับน้องมาพอกัน
หนน้ำท่วมดินพู้นแหล้ว
ขอผู้ชมขออภัยนะครับนะพี่กับน้องมาบอกกันไหมขออภัยครับ
แฝดคนละฝา
ครับ
อืม
ขออภัย
ว่าเลยเนาะก็คือเพิ่นกับเว้าเล่นเว้าหยอกนัวหัวกันไปนะครับว่าพอหนักเพิ่นก็เป็นคนมักมวนพอต้องเรียกก็เป็นคนสายห้า
ครับ
นะครับกลับมาพอกันเท่ากับนี่แหละครับที่ผมมาเบิ่งนี่คือเพิ่น เพิ่นผมยังงงเนี่ยเอา
อืม
กำลังแต่งตัวสิไปถ่ายคลิปนี่แหมเพิ่นมาหาผมแบบกระทันหันวันที่นี่ก็ดีแหละที่ผมมาถ่ายท่านผู้ชมได้ฟังได้ฟังกันเนาะเปิดเผยเปิดหยังกัน
แม่น
ถูกต้องนี่แหละข้าที่เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
ก็คือ แม่นครับ
มาทันเวลาพอดี
เออกับพอนาดนะครับโอ้แต่ว่า ยังบอก นี่ว่าผู้ทวดนี่แหมมาเข้าฝันเลย
แม่น เอาเว้าใหม่กันน่ะความฝันน่ะฝันเอาไป
อืม
เอาคักๆกันนะพอ
ฝันจั่งใดก็เอาคักๆกันน่ะ
อืมให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ยินเบิ่ง
เพิ่
เออ
กันนะ
นว่า บ่มันเลขสิมีเก้าซะบ่
ว่าจะ
นะเราปู่ทวดเราว่า
อืม
เก้าหยังน้อ หลวงพ่อใหญ่ว่าซั่นถามเรา
อืม
อืม
เก้าสามสี่แล้ว
อืม
นะว่าแนวนี้
เก้าสามสี่
เก้าสามสี่
เก้าสามสี่นี่
เก้าสาม
เก้าสามสี่
โอ้บอกคักปานนี้สิเข้าบ่เข้าน้อเลขบาดนี้น้อ
อืม
อืม
ก็เลย สะดุ้งตื่นขึ้นมาเว้ากันบ่หลายความเด้
อืม
อืม
นั่นน่ะมาส่ำนั้น
อืม
พอต้องแลฟันท้องว่าเข่าเพราะว่ามันจังหวะพอดี
ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แต่ว่ายัง ยังคิดอยู่เพิ่นกับแบบบ่แน่เด้เพราะว่าพญานาคนี่เพิ่น
หึ
งวดเบิ่งหันที่มันออกเลขตัวหยังก่อน
ว่างหันมันออกงวดว่างหันมันบ่เข้า
ออกมันออกห้า
มัน
ห้าเก้าแปดกับเจ็ดเก้า
มันมันออกเก้า
งวดเบิ่งหันมันออกเนาะ
ให้ตรงๆเล่นบ่
บ่แม่นมันมีอยู่งวดหนึ่งที่ว่ามันออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแหม
อืม
เออ
นั่นล่ะ
อืม
พญานาคเพิ่นก็มามาบอกวางโค้ง
นั่นล่ะ
บอกบอกแบบนี้เหรอติ
สุดท้าย บอกแบบนี้แต่ว่าบ่บ่ได้บอก
เที่ยว
เอฟ ซี ฟัง
อืม
เที่ยวนั่นน่าจะถ่ายออก
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิป
ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำมันถือกันวุ่นเลย
อืม โอ้ครับครับ
อืมแม่นอยู่
เพิ่นเขียนเลขใส่ไข่นกไป ไปไปพ้อหางนกเพิ่นเขียนเลขใส่ไข่นกให้มันเป็นเก้าศูนย์เก้า
อืม
อืม
บานไปไปซื้อซื้อแต่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์บ่เอาว่าบ่มักเลขเก้าศูนย์
อืม
อืม
มันออกเก้าศูนย์ล่างเนาะ
โอ้สุดยอด
อืม
เดี๋ยวเบิ่งหน้ากันกับเสี่ยวแก่โอ้ยเฮ้ยแก่ไหมเฮ้ยแก่ไหมเพิ่นน่ะหมอนั่นว่า
ตัวรอติ
เดี๋ยวลักษณะเบื้องหน้ากับเซียวแกเนี่ยเอาพอต้องแลไปเซียวแกเอาเอาสมมติเบื้องเบื้องหน้า
อืมอืมอืม
อืม
อืม
ตอนตอนพอกับเซี่ยวแกะ
ตอนพอกับเซียวแกหนึ่ง
เอาเอา
แบบไหน
สองสาม
บอกเอาเอาเอา
ออกอาการแบบไหน
เสี่ยวแกเห็นจังไดเห็นเห็นหน้าตา
เสี่ยวแก่ก็โอ้
อืม
หน้าตาเพิ่นเป็นจังไดก็เพิ่นพ่อเจ้า
โอ้ แกก็ ที่แรกก็ยิ้มนี่แล้วบาดนี้เลขซื้อเลขบ่กลับตับแตกเสร็จแล้วล่ะ
เออเอาตอนพ่อกันที่เขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนบอกกันได้ไหมบ่
อืม อืม
แกก็ซื้อซื้อแต่ศูนย์เก้า
อืม อืม
เก้าศูนย์บ่เอาบ่เฮ้ยบ่บ่พะนะ
อืม
อืม
ซาท่านนี่ก็ซื้อศูนย์เก้าคือกัน
อื
อืม
บัดยามมื้อแลงมาโอ้ยนั่งเว้ากันเอาไม้เฮ้ยเอาไม้หมอนั่นไปกรุงเทพจ้อย
ม เพิ่นเราเลี้ยงบ้าแกงเออเออเพื่อนเพิ่นนะครับเนาะ
อืม
เอาไหมเอาไหมว่าติ
มื้อเช้ามื้อเช้าก็เลยไปหดน้ำต้นอันนั้นให้
อืม อืม
แกไปโดนแล้วเป็นอาทิตย์กว่าหรอ
อืม
นี่ละอืม
ไปหดน้ำ
อืม
ต้นต้นกระท่อม
โอ้ตัวเดียวโดดๆเลยตัวนี้เก้าสามสี่เนาะ
อืมเก้าสามสี่
อืม
ได้ถึงสั้นแล้ว
เข้าปังแท้
เขา
เพราะว่าบ่เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
คิดว่าจักเปอร์เซ็นต์เนาะคิดว่านะอืม
เอาสิไปนะ
ขนาดนี้เนาะ
งวดนี้เนี่ยเจ้าเจ้ามันค่อนข้างสิมั่นใจว่าที่เจ้าบอกเลข เอฟ ซี เป็นเทิงฝันหัวหัวกิ้งไข่เทิงปู่ทวดมาหาเจ้าณตอนนี้เนี่ยเจ้ามั่นใจหลายเติบบ่นี่นะค่อนข้าง
มั่นใจครับว่านะ
มันใจมันใจเติบหนึ่งอยู่
เติบหนึ่งอยู่นะครับ
อืมมันใจเติบหนึ่ง
อืม
เกือบนึง
เพราะว่าฝันแบบนี้มันก็บ่เคยได้ฝันโดนแล้ว
อ๋ออันนี้คือฝันปู่ทวดมาบอกเนาะ
อืม
นี่นี่ไปเว้ากับอาจารย์เพิ่นมา
อืม เก้าสามสี่
อืม
แต่ว่าสิเข้าบ่เข้าบ่ฮู้เรื่องนำเด้อตัวนี้
อืม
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 เพราะว่าความฝัน
อันนี้ ก็คือพ่อนาคเพิ่นมีความปรารถนาดีเนาะคืออยากมาถ่ายทอดมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังว่าเพิ่นฝันจั่งซี้คือปู่ปู่ทวดมาบอกประมาณนี้แล้วทีนี้ตัวเลขสิแม่นบ่แม่นก็พ่อนาคเพิ่นก็บ่ได้การันตีนะครับท่านผู้ชม
อืม แม่นค่ะ
แต่ว่า เว้าแล้วนี่คันลักษณะที่เว้าจังซี่นี่คันผู้มักเลขวิ่งวิ่งเก้าคือว่าสิได้เงินโลดว่าคือว่าคันวิ่งเก้าเด้คันผู้มักเลขวิ่ง
อืม
อืม
มักยุ่นแล้วจะมาต้องแลขาพอดีสิเลยสิเลียนไปพอดีเนาะ
บ่
<laughs>
พอพ่อนาคมักเก่าจั่งใดล่ะมันบ่ทนไปหาหมอเด้
จากนี้
โลกเขาโลกเก่าสิ
เออโรคเก่า
เออโลกเก้า
เออ
บ่แน่เด้ที่ที่เพิ่นบอกนะก็
เออเอาเอาหยอกหยอกหยอกพ่อนาคนะครับ
อืม
ก็บ่แน่
ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเลขเก้านี่อาจมาได้เนาะผมว่า
แม่น อาจสิมาก็ได้
เพราะว่าปู่เพิ่นนำเก่าอยู่แล้ว
แม่นอยู่ครับเฮาก็ต้องเบิ่งไว้นะครับเบิ่งไว้เป็นแนวทาง
อืม
ว่าพอนาที่เพิ่นบอกเลขมาเนี่ยเก้าสามสี่นี่มันตรงกับท่านผู้ชมบ่บ่แม่นว่าเอ้ยทำไมบอกหลายตัวจังไม่ใช่หลายตัวนะ
อืม
อืม
คลิปแรกที่ผมถ่ายพ่อนาคคือคลิปที่ว่าอ่า
ขนาดฝัน
พ่อนาคฝันนะครับพ่อนาคเพิ่นฝันอ่าเพิ่นเพิ่นฝันก็คือฝันเกี่ยวกับหัวกิ้งไข่เกี่ยว
อืม แม่น
เออ
กับเตียงนอนเพิ่น
อืม
อืม
แต่ว่าหลังจากเพิ่นฝันเกี่ยวกับเตียงนอนแล้วภายในคืนนั้นครับปู่ทวดเขามาหาเพิ่นเลยนี่พอพอเขามาหาเพิ่นปุ๊บเพิ่นกับที่จริงเพิ่นมาหาผมหลายเทื่อแหละพอได้ได้ยินเบาแบ่งเพิ่นบอกผมอยู่
ใคร
อืม
ที่ไหนๆเพิ่นหัวจะมาย่ำขึ้นผมก็จะไปเตรียมตัวถ่ายคลิปกัน
อืม
มาเจอพ่อนาฏดักกลางทางครับผม
อืม
อืมก็เลยว่าได้ไปก็เลยมาถ่ายเพิ่นก่อน
เลย เลย เลยบ่ได้ไปจ้อย
เออ
อ่า
อืม
ทีมงานเลยชะงักเลย
เลยชะงักเลยครับ
อย่างงามบ่ได้แล้วก็จังว่าสิว่าเขาคนนี้แหละเพิ่นไปเฮ็ดไรอิหยังก็บักนาวบักนาวราคาดีเพิ่นบอกก็จบท้ายรายการจบแล้วก็จักสองร้อยนี่ละ
อืม
เฮ้า
ยืม
เออ
หยอกหยอกกันนะ
หยอกเพิ่นครับ
เอาอย่า
นะครับไก่เบิ้งไว้ฟังไว้ครับผมท่านผู้ชมบ่แม่นว่าสิมาทายหลายคลิปหลายเหล็กไว้แบบนี้
จ้ะ ค่ะเบิ่ง แม่นค่ะ
คือผมสิติดตามสถานการณ์เพิ่นก็คือถ้าเพิ่นฝันหรือเพิ่นเกี่ยวกับการเลขเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมต้องมาทายตามให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันได้ว่า
ครับ
ถ้าบ่ตามเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็สิมาว่าผมคือเลขออกแล้วจังมาบอกกันที่หลังอยากให้มีหลักฐานมีคลิปให้เบิ่งแต่ละคลิปแต่ละหม่องแต่ละบอนเกี่ยวกับพ่อนาคนะครับผมเนาะอ่าเพิ่นสิได้ฮู้ว่างวดนี้เพิ่นบอกตัวนี้
อืมแม่น แม่นค่ะ อืม
ปู่ทวดมาเข้าฝันแล้วเด้อตัวนี้หรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างบ่ตัวนี้มันสิแหมสิได้ฮู้กันทั่วถึงนะครับเออนะพอเนาะ
แม่น แม่น
คันนุ่มอามบ่ตามเพิ่นก็มาตามนี่
นี่เพิ่นมาตามผมเลย
อืมเพิ่นนำเพิ่นนำ
เออเออแม่นเออเพิ่นมาตาม
นำมาเลย
นำมาเลย
ฮอดเรือนเลย
เพิ่นนำมาเฮียน
ครับ
อืม
นะครับเนาะพอนะก็คือก็คือว่ามันมีสำนีนะพอนะ
แม่น
แม่มีสำนีนะครับ
<coughs> มีส่ำนี้แหละ
แม่นนั่นล่ะ
อืม
วันที่นี่ไอ้ฝากบอก เอฟ ซี จังไหนเนี่ยนะหาเพิ่น
อืมเออเออฝากฝากไว้กันนะ
ที่ได้โชคหรือที่ยังไงที่เรียกเขาถึงสิบ่เขาก็ว่ากันไปฝากเตือน เอฟ ซี เนี่ยทบนา
อืมเอาแล้วลองบอกเบิ่ง
ฝากให้ เอฟ ซี
อืม
ให้เพิ่นซื้อจะไปซื้อหนักคักหลายให้พอพอดีพอดีเนี่ยพ่อฟังพอได้ฟัง
อืม
อืม
อืมคันคันคันหนักก็คือวิ่งเก้าตัวเดียวโลด
อืม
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 บอกจั่งซี้เลย
นะครับ
อืมเราเว้าขึ้นที่แรกแล้วก็ว่าทิศเลขสิมีเก้าเด้เพิ่นว่าเราว่า
นะ
อืม
อืม
เลขงวดนี้จังว่าวิ่งเอาวิ่งเก้านี่ก็สิได้สิได้เงินหลาย
อืมครับ
อืม
บ่แน่เดะอาจสิเข้ารางวัลที่หนึ่งก็ได้เดะลอตเตอรี่
แม่น
ฟ้าวไปหา
อืม
ลอตเตอรี่
แม่นอยู่เนาะ
อืม
เกี่ยวกับเกี่ยวกับ
ครับเกิดขึ้นได้เบิดครับ
นั่นแหละครับผมนั่นแหละย่างพอนาเพิ่นเคยบอกเลขถือที่จริงอ่ะที่เพิ่นบอกถือช่วงนั้นก็
แม่นค่ะ
อันนี้บ่รวมงวดที่ผมทายมาเนาะล่าสุดก็คือเพิ่นบอกแค่สามเก้าห้าเนาะที่มัน
อืม
อ่า
ถือสามตัวตรงๆ
อืม ครับครับ
ที่จริงเนี่ยสามตัวตรงเพิ่นสี่งวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าหลังๆจากนั้นแล้วพอเลขมันดังขึ้นมามันมีการอันเอินขึ้นมาหรือว่ามันมีการโด่งดังขึ้นมามันก็เลยกลายเป็นมะเขาย้อนหลังก็มี
แม่น
ครับ
มะเขาเลขตัวเก่าเพิ่นก็มี
แม่น
อืม
มะเขาสามตัวหน้าสามตัวท้ายเพิ่นก็มี
แม่น แม่นค่ะ
แม่น
เลขมันก็เข้าปามาเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้เข้าแบบบางทีบ่ได้เข้าตรงๆคือจังสามเก้าห้าคือกับเที่ยวนั้น
อืม
นะครับเออนั่นแหละครับผมกะบ่แน่ครับถ้าเพิ่นบอกไปอีกเรื่อยๆมันจะเป็นช่วงจังหวะของมัน
แม่นเป็นจังหวะ
อืม
เป็นช่วงจังหวะเดี๋ยวจะมีเข่าสามตัวตรง
เป็นช่วง อืม
ค่อยติดตามรับชมกันไปครับผมเนาะ
ช่วงช่วงจังหวะ
ครับ
คนเผลอเนาะ
เออครับ
อืมนะครับ
มันมีจังหวะ
อืม
ท่านผู้ชม
คือว่าน่ะ
ก็ต้องดูก่อนว่าพ่อนาคเพิ่นบอกจะถูกช่วงไหนก็ต้องจอบยามใส่เอา
อืม
หือ
อืม
อะไรยามสิ
เอาเอาแม่กันนะ
ฮะ
จอบอิหยังเกาะ
จอบยามไส้
จอบยามใส่
จอบยังเวลาคนหน้าบอกนี่จอบบอนเธอเบิ่งว่าเพิ่นสิบอกตัวไหนเขาเอิ้น
จอบ
อ๋อ
จอบบอน
จอบบ่อนเอาบ่
จอบยามใส่จอบเบิ่ง
อ่ะเพราะว่า ต้องแปลภาษาไทยด้วยครับ
เป็นภาษาไทยจอบโอ้ย
ปลาขึ้น
จอบเวียนซอยนะ
ปลาขึ้นมาหายใจ
อืม
คือคล้ายๆแบบว่า
ปลาบ่อน
ต้องแอบส่องแอบดูเอาแอบดูแอบดูอ่ะแอบดูกันว่ามันจะเป็นช่วงจังหวะไหนอะไรประมาณนี้
อืม อืม
นะ
ถูกต้อง
หรือจอบเบิ่งก็ได้
คือที่แปลพ่อเป็นภาษากลาง
เออ
อืม
นะ เป็นว่าเป็นว่าไม่น่ะ
เรื่องสิ
แม่น มันมีระยะ
ท่านผู้ชมคอยเบิ่งเอาคอย
มันมีเป็นระยะระยะอยู่
เออ
แนวหมู่นี้
ซ้อมซ้อมเบิ่ง
เออ
อืม
เนาะเอาซ้อมดีกว่า
อ่าเนาะ
ซ้อมเบิ่งว่าเจ้าจะบอกตัวไหนเนาะ
อืม
อืมแล้วตัวเดียวตัวไหนอ่ะ
มันต้องมีจังหวะของมัน
ครับครับ
นะครับกับพอนานะครับ
บ่ คันเผลอแน่นั่น ปังโลดเด้
อืม นะครับเป็นบางแอน
คันเผลออย่าเผลอ
ก็ต้องก็ต้องรอบเบิ่งกันครับผมท่านผู้ชมว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิมาหาผมบ่หรือเพิ่นสิจังไดเพราะฉะนั้นนี่เพิ่นตามตัวหายากกันครับผมตามตัวหายากบางเทีก็ไปอยู่ตามทงตามทาแน่ไปนอนเล่นแน่สิแหมบางเทีก็อยู่ตามกับหมู่พวกกับ
อืม
ไป
เสี่ยวเพิ่นแน่เฮาก็บ่ค่อยเห็นเพิ่น
อืม
นะครับ
พอดีเสี่ยวไปกรุงเทพแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
อืมเสี่ยวแก่น่ะ
ก็เลยเสี่ยวแก่ไปแล้วเป็น
ไปกรุงเทพ
อาทิตย์กว่าแล้วไปกรุงเทพ
อืม เพราะว่าก็เสี่ยวแก่
อ่ะ
ทำทาเป็นเสี่ยวแก่ไปกรุงเทพเดี๋ยวป่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เรื่องเสี่ยว เดี๋ยวกลับไปสักสองเดือนกลับมาหา
อืม อืมแล้วแม่นครับผมประมาณนี้นะเนาะคนพอกันโดนพอกันดีๆคน
ประมาณนั้นครับ ครับครับ
พอต้องแลกับพอนั่นไม่ได้พอกันโดนแล้ว
อืม
เออคนหูจักกันมาโดนนะครับท่านผู้ชมนะบ่แม่นว่าเอ้ยจังซี่นั่นบ่แม่นนะครับเคยหูจักกันมาโดนแล้วนะครับอ่า
ครับผม จับกับเพิ่นมั่งแต่เพิ่นบ่ทันเกิด
แม่นพัก
หืม อิหยังก่อ
หูจักกันตาในท้อง
ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันเกิด
หูจักกันตาอยู่ในท้อง
อืม
โอ้เดี๋ยว
แต่ว่าท่าน
ตอนนั้นตอนจะไล่มาหาข่อยไหมว่าไปก่อนกันสิ
เออ
อืม
เขาว่าข่อยออกก่อนไหมเพิ่นข่อยออกก่อนเจ้าเดือนเดียวตัว
มาหนักประเด็นไป
อืม
มันก็จะมาตามมาไหม
เออ
ที่ว่าเขาไล่ไปหากันหาน่ะเห็นป่ะ
โอ้โห
โอ้
โทรศัพท์บ่ทันมีเด้อช่วงนั้น
ที่
มีแต่จดหมาย
โอ้
นะครับท่านผู้ชม
อ๋อครับ
เอา
เอาคือเห็นคือเห็นพอนาดถือกระดาษอหย่างมา
กระดาษ
แม่น
ตอนไหน
เออคนเอาวันหลังความเห็น
อืม
เพิ่นว่าไว้
อยู่
ข้างหลังแหม
ข้างหลังพ่อ
พ่อ
อืม
เพิ่นถือกระดาษมามันเขียนมันเขียนมันเขียนอยู่
โอ้เพิ่นเพิ่นย้านเพิ่นลืมเพิ่นเขียนไว้เลย้
โอ สี่สามเก้า
ฮะ
สี่สามเก้า
เอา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 ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำนะ
ไปน่ะ
สี่สามเก้า
เก้าสาม
เก้าสามสี่
เก้าสาม
สี่
อืม
สี่เนาะค่ะ
ท่านผู้ชมนี่เราเพิ่น
โอ้
เก้าสามสี่
เขียน เพิ่นเขียนมาเพิ่นเพิ่นจำอะไรเพิ่นเขียนมาอย่างดีผมเป็นคนแม่นไหมเอ้าผมเป็นยังครับ
ตอนนั้นเราเขียน
ถือพอหน้าถือไว้ก็ได้
เพิ่นเขียนมาไว้ครับเออเพิ่นเพิ่นว่าญาติเพิ่นลืมเออเพิ่นว่าอืมครับเก้า
เก้าสามสี่นะครับเก้าสามสี่
เพิ่นเขียนเพิ่นเขียนมาตั้งแต่เฮียนไปเอาสมมุติเพิ่นเขียนมาตั้งแต่
สามสี่
นี่พอหน้าเราเขียนมาตั้งแต่เฮียนเลย
เฮียนนะครับโอ้วาอยู่ผมก็เห็นอยู่เขียนหยังเขียนหยังเนาะ
เออ
นะครับใครไว้เบิ่ง
เก้าสามสี่นะครับ
นี่ละ
เป็นแนวทางนะครับเก้าสาม
นี่เนาะค่ะเก้า
เก้า
สี่นะครับ
สาม
สาม
เพราะว่าผมก็
สี่
สี่
เห็นแบบ
อ่า
พอนาเพิ่นฝัน
ผมก็เห็นแบบแบบอยู่ว่าเพิ่นถือกระดาษ
อืมถือกระดาษจะมาบ้างไว้หลัง
ฝันว่าปู่ทวดมาเข้าฝัน
อ่ามาวางไว้
มาตั้งแรงนี่
เนาะ
ข้างหลัง
นะครับกับพอนาดเก้าสามสี่งวดนี้นะท่านผู้ชมได้ฟังแน่นอนนะครับ
นะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
อย่าลืมดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะโอเคครับวันนี้กับทางทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางพ่อทองแหล่คนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์บ่าวแพ็ก channel แล้วก็มาวิน channel นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับพ่อนาฏค่ำคืนนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปแล้วถ่ายพ่อนาฏแล้วคือจบนะครับท่านผู้ชมนะอ้าวโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก็แล้วกันนะครับผมเด้อสำหรับค่ำคืนนี้
แม่นค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าว่าจะไปสถานที่แห่งไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับผมเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผม
ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
เฮงๆรวยๆ
ค่
สวัสดีครับ
สวย
ะ
สวัสดีครับ
ๆงามๆราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดี
ปังๆนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม
ค่ะ